ดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูหนิงอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคม ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องนะคะ หลักธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะคะ นักเรียนจะได้รับชมวิดีโอนะคะ หรือวิดีทัศน์นะคะ นักเรียนพร้อมที่จะรับชมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ
หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ การอยู่ร่วมกันในสังคม ทุกคนต้องปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้การนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต จะทำให้สังคมสงบสุข และเกิดความสมานฉันท์นะครับ การนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ การอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์คือ การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมอย่างสงบสุข ไม่ขัดแย้งและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หลักธรรมที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์มีหลายหลักธรรมเช่น เบญจธรรม สุจริต3พรหมวิหาร4เป็นต้น ความมีเมตตาต่อผู้อื่นตามหลักเบญจธรรมจะช่วยให้สังคมสงบสุข ความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ตามหลักสุจริต3จะช่วยให้จิตใจเบิกบานอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ความเป็นกลาง ยุติธรรมไม่ลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ตามหลักพรหมวิหาร4จะช่วยให้เกิดความสงบสุขในสังคมนะครับ
เป็นไงคะนักเรียนนะคะ ได้รับชมวิดีโอเรื่องหลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันในกิจกรรมที่5นะคะ ข้อที่1นะคะเขาให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์สถานการณ์แล้วนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ ที่กำหนดให้มาประยุกต์ใช้นะคะ มีคำว่าเบญจธรรมพรหมวิหาร4สุจริต3นะคะ ตอนนี้มาดูข้อที่1นะคะ ข้อ 1.1 นะคะ อิสรานะคะเห็นกระเป๋าของเพื่อนสวยกว่าของตัวเองนะคะ จึงเกิดความอยากนะคะ มาดูข้อที่1อิสราควรนำหลักธรรมใดไปประยุกต์ใช้นะคะ ให้เขียนคำว่าสุจริต3นะคะ ข้อที่2นะคะ การนำหลักธรรมดังกล่าวนะคะ ไปประยุกต์ใช้ก่อให้เกิดผลในสังคมอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่าสังคมสงบสุข ทุกคนไม่มีการอิจฉาริษยากันนะคะ ไม่แข่งแย่งชิงดีกันนะคะ ข้อ 1.2 นะคะอนันต์ยืมวิทยุของเพื่อนไปใช้แล้วทำพัง จึงกลัวเพื่อนโกรธนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อที่1นะคะ เขาถามว่าอนันต์ควรนำหลักธรรมใดไปประยุกต์ใช้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่าเบญจธรรมนะคะ ข้อที่2การนำหลักธรรมดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ก่อให้เกิดผลต่อสังคมอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่าทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ตอนนี้มาดูข้อ 1.3 นะคะ ก็เขียนว่านะคะวีรภาพประกอบอาชีพเป็นข้าราชการตำรวจและมีหน้าที่จับผู้ทำผิดมาลงโทษข้อที่1นะคะวีรภาพควรนำหลักธรรมใดไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะคะในการทำงาน ให้เขียนคำว่าพรหมวิหาร4นะคะข้อ2การนำหลักธรรมดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ก่อให้เกิดผลต่อสังคมอย่างไรนะคะให้นักเรียนเขียนคำว่า เกิดความเป็นธรรมในสังคมทำให้สังคมอยู่อย่างมี ความสุขนะคะ วันนี้คุณหนิงขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ